สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพาลุยคุยเรื่องไพ่ทาโร่นะคะก็จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยแล้วก็ มาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่ชุดนี้เนี่ยชื่อว่าไพ่ Food Fortune ค่ะนะคะ Food Fortune ซึ่ง เขียนแล้วก็เขียนภาพโดยคุณ Josh LaFayette นะคะไพ่สำรับนี้ก็ตั้งแต่ปี 2016 นะคะปี 2016 ค่ะนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือนะคะคู่มือก็เป็น introduction นะคะแล้วก็ วิธีการใช้ไพ่นะคะแล้วก็มีตัวอย่างการวางไพ่ด้วยค่ะนะคะไพ่สำรับนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าเป็นไพ่ทาโร่หรือเปล่านะคะแต่ว่า ไพ่ลักษณะก็มีคล้ายๆเป็นลักษณะคล้ายๆกับไพ่ทาโร่ค่ะคือ เป็นไพ่หลักเนี่ยมีอยู่22ใบนะคะแล้วก็ ไพ่ชุด เล็กเนี่ยมีอยู่4ชุดก็56ใบนะคะรวมแล้วนี่ก็เป็น78ใบนะคะซึ่งก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นของกินเลยนะคะแต่คราวนี้เนี่ย ดูเป็นของกินแล้วเนี่ยก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะมันจะไปเหมือนไพ่ Rider Waite Smith เราหรือเปล่านะคะแต่ว่าจุดประสงค์ของไพ่สำรับนี้เนี่ยนะคะคุณ Josh LaFayette นี่เขาก็บอกนะคะว่าคือเป็นไพ่ที่เอามาใช้ในลักษณะคือเป็นเหมือนกับเล่นเกมหรือว่าไพ่ที่เอามาทายว่านึกไม่ออกว่าจะทานอะไรนะคะ ก็ใช้ไพ่สำรับนี้ช่วยตัดสินใจนะคะว่าจะ เลือกอาหารชนิดไหนสำรับไหนนะคะซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ไม่ได้ใช้เอามาเป็นการทำนายดวงหรือว่าการพยากรณ์ชีวิตเป็นหลักนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นฟันธงไปนะคะว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยน่าจะใช้เป็นไพ่เสริมนะคะแล้วก็ไพ่ที่ช่วย เสริมในการพยากรณ์เสริมกับไพ่ Rider Waite Smith หรือว่าไพ่ชุดอื่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ไพ่เนี่ยมันแบ่งออกเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งดิฉันดูแล้วเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีไพ่ สำรับต้นๆเนี่ยคือไพ่สำรับไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยค่ะ ไพ่ชุดแรกนะคะไพ่ชุดแรกเขาเรียกว่าไพ่ทรัมป์นะคะชุดแรกเนี่ยก็คือ อันนี้เป็นไข่ดาว The Beginning นะคะอันนี้เป็นไพ่ใบแรกเลยนะคะไข่ดาว ไพ่ชุดที่2นะคะไม่ใช่ชุดที่2เป็นไพ่ชุดแรกแต่ว่าเป็นใบที่2อันนี้ก็คือสไลด์คือเป็น พิซซ่านะคะเป็นพิซซ่าเป็นไพ่ใบที่2นะคะพิซซ่าจริงๆก็คือไพ่อันนี้ก็คือหมายเลข0นะคะเขามีหมายเลขให้อันนี้ก็หมายเลข1นะคะหมายเลข1อันนี้เป็นชุดแรกนะคะพิซซ่า ไพ่ใบที่3นะคะใบที่3อันนี้เป็น ทาโก้ค่ะนะคะเป็นทาโก้อันนี้เป็นอาหารคล้ายๆกับเป็นอาหารเม็กซิกัน ไพ่ใบที่4 ไพ่ใบที่ 4 The Burrito นะคะ ก็เป็นอาหารเม็กซิกันอยู่นะคะ ใบที่ 4 แต่เขาทำคล้ายๆกับ Rider Waite Smith นะคะ คุณผู้ชมก็เหมือนกับมือเนี่ยยื่นออกมาจากเมฆนะคะ ไพ่ต่อไปเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็น Fish and Chip ค่ะนะคะ เป็นอาหารคล้ายๆกับเป็นอาหาร ของคนอังกฤษนะคะ อันนี้ก็คือปลาทอดค่ะนะคะ ปลาทอด มีปลาให้เห็นนะคะ ต่อมาก็เป็นเบอร์เกอร์เหมือนกันค่ะ เป็นเบอร์เกอร์ อันนี้เลือกได้เลยนะว่าไส้จะเอาอะไร มีทั้งไข่ มีทั้งชีส มีทั้งอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เบคอนด้วย มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีน้ำดื่มให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะทานอะไร ไพ่ใบต่อไปเป็นฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะว่าฮอทดอกนี่ส่วนใหญ่ก็คือในภาพเนี่ยจะเห็นแล้วว่าไปแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้งริมน้ำนะคะ มีก่อกองไฟนะคะฮอทดอก ไพ่ใบต่อมาเป็นชีสค่ะ อันนี้เป็นไพ่ อันนี้เป็นชีส เป็นขนมปังชีสนะคะชีสย่าง ไพ่ใบต่อมาเลยค่ะ อันนี้เป็นเบเกิลนะคะ ก็เป็นขนมปังแล้วก็มีรูอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ทานกับชีสครีมชีสเนี่ยอร่อยมากขอบอก ไพ่ใบต่อมา The Duo อันนี้เป็นคือ มีเสาสองเสา เสานี้ก็เป็น peanut butter นะคะเป็นคล้ายๆกับแซนด์วิชนะไส้ peanut butter แล้วก็แจมนะคะ ก็ใส่กับ peanut butter กับแจมไปเขาเรียก The Duo นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นคล้ายๆกับแซนด์วิชนะ เป็นคล้ายๆกับแซนด์วิชก็คือ The Trio ก็คือ 3 อันนี้เขาเรียกว่ามี 3 อย่างที่อยู่เป็นไส้ของมันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เบคอน แล้วก็ lettuce แล้วก็ tomato นะคะ เบคอน lettuce tomato ก็เป็น 3 อย่าง The Trio นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกBRT BRT นะคะ BLT ไพ่ใบต่อมาเลยค่ะ อาหาร เป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เป็นอาหารของคนตะวันออกกลางนะคะ ฟาลาเฟลนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารค่อนข้างสุขภาพ ไส้กรอกค่ะ The Link นะคะ The Link เนี่ยมันเหมือนกับแบบ เขาก็มีความหมายนะคะ มันลิงก์กันเนาะ มันติดกันเป็นไส้กรอก อันนี้เป็นแซนด์วิช คุณผู้ชมคะ อันนี้แซนด์วิชมีเรือดำน้ำ เขาเรียกว่าแซนด์วิชเรือดำน้ำจริงๆค่ะ แซนด์วิชเรือดำน้ำนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นอาหารที่ฟิลาเดลเฟียเนาะThe Fountain อันนี้คือเป็นแอปเปิลนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นแอปเปิลแล้วก็เป็นสวนแอปเปิลนะคะ ก็มีงูด้วย แล้วก็มีเด็กนั่งอ่านหนังสือ ไม่ใช่เด็ก มีเหมือนคนนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็น เฟรนช์ฟรายค่ะ เฟรนช์ฟรายเป็นหลักเลย แล้วก็มีไอ้ที่จิ้มด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น onion ring นะคะ onion ring ใบต่อมาเป็นสแปม นะคะ เป็นอาหารกระป๋องเป็นเนื้อ เป็นสแปม The Baggy One นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นพวกชิปอะค่ะนะคะ เป็นชิปขนมกรุบกรอบ The Eight One อันนี้เป็นชีสนะคะ เป็นชีสแล้วก็มีแครกเกอร์ อายุใช้เวลานานหน่อยนะคะ ต้อง age ด้วยนะคะ เวลาทำชีส โอ้ มาแล้วค่ะ เป็นพริกนะคะ เป็นซอสศรีราชานะคะ เห็นเลยเป็นซอสพริกศรีราชานะคะ ซอสพริกศรีราชา เริ่มมาเป็นของที่แบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อยละ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ค่ะ แล้วก็เป็นเต้าหู้แข็งด้วย extra firm นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้แข็ง แล้วเขาก็มีbackground เป็นเหมือนกับกำแพงเมืองจีนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารของ Spanish ของเม็กซิกันค่ะนะคะเขาเรียก guacamole guacamole นะคะ guacamole ใช้ทำจากอะโวคาโดนะคะ guacamole ครบเซตแรกแล้วค่ะทรัมป์นะคะ เป็นอาหารหลักนะคะ เดี๋ยวดิฉันเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เรามาดูเมนูต่อไปไพ่ชุดต่อไปเลยค่ะ เขาเรียกว่าชุดนี้เป็น Eight of Main นะคะ ชุดต่อไปเนี่ยเป็นซุปกระป๋องค่ะนะคะ เป็นซุปกระป๋อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชค่ะ เป็นแซนด์วิชแบบเป็นของคนตะวันออกกลางนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากีรอสนะคะ เป็นประเทศไม่ใช่ตะวันออกกลาง อันนี้เป็นแซนด์วิชเหมือนของประเทศกรีกนะคะ เหมือนเคบับอะค่ะนะคะ ก็มีซอส มีเนื้อ มีผัก มีอะไรนะคะ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเคบับนะคะ เคลอสนี่เป็นอาหารกรีกค่ะนะคะ แล้วก็เริ่มมาแบบอาหารที่เป็นอาหารทางเอเชียแล้วนะคะ อันนี้เป็นราเมงค่ะนะคะ เป็นราเมง ไพ่ใบถัดมานะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหารเวียดนามค่ะ อาหารเวียดนามเขาเรียกบันหมี่ บันหมี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือแซนด์วิชของคนเวียดนามนะคะ เนี่ยค่ะอ้าวไพ่ใบต่อมาเลยค่ะ ไพ่ใบต่อมาเป็นข้าวผัดค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นข้าวผัดเขาเรียกว่า the Chinese นะคะใส่กล่องมาด้วยนะคะ เป็นใส่กล่อง to go มานะคะข้าวผัด อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นแล้วค่ะซูชินะคะ The roll นะคะ เป็นซูชิ ซึ่งก็มีเรือเหมือนเรือ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีปลา อันนี้น่าจะเป็นภูเขาฟูจิเข้าใจวาดนะคะ เข้าใจออกแบบจริงๆนะคะ อ้าว อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแซนด์วิชอีกแล้วค่ะ เป็นแซนด์วิชน่าจะเป็นขนมปังอิตาลีนะคะ เป็นแซนด์วิชเขาเรียกพานินี่พานินี่นะคะ เป็นแซนด์วิชของสไตล์อิตาลีนะคะ มีธงด้วย มีธงบอก มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นอาหาร เห็นธงก็คือเป็นอาหารอินเดียนะคะ แหมแล้วเขาก็เอาแบบของอังกฤษมา mix ด้วยนะคะ อันนี้เป็นอาหารอินเดียนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไก่ทิกก้านะคะมาเซล่านะคะ อันนี้ทานกับขนมปังอินเดียที่เรียกว่านานนะคะ เมนูต่อมาเลยค่ะ เมนูต่อมานี่เป็นแพนเค้กค่ะนะคะ เป็นแพนเค้กนะคะ แพนเค้ก แล้วก็ The New Englander นะคะ เห็นซุปหอยค่ะ อันนี้เป็นซุปหอยนะคะ แล้วก็เขาเรียก clam chowder นะคะ clam chowder ก็คือเป็นซุปหอย มีเป็นแบบริมหาดริมทะเล แล้วก็มีรูปหอยนะคะ ซุปหอยใส่ลงไปในขนมปังนะคะ ตัดขนมปังออกแล้วก็เอาซุปใส่ไปนะคะ เมนูต่อมาเลยค่ะ เป็นเมนูไก่ค่ะ อันนี้อกไก่ชิ้นยาวๆนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องหอมนะคะคลุกเคล้าเกล็ดขนมปังทอดค่ะ โอ้โห เห็นแล้วหิวนะคะ เมนูต่อมาคือสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ อันนี้เป็น Knight of Main ละค่ะ มานะ Knight of Main นะคะ สปาเกตตี้ Queen นะคะ ไพ่ราชินี อันนี้เป็นไก่งวงค่ะนะคะ อันนี้เป็นเมนูไก่งวงแล้วค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ไพ่ราชานะคะ ราชา of Main เนี้ยเป็นสเต็กชิ้นโตเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นเมนูใหญ่เลยนะคะ อาหารหลักชุดที่ 2 ผ่านไปแล้วค่ะนะคะ เรามาดูชุดต่อไปเลยค่ะ ชุดต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่า Eight of Sides นะคะ ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็นเครื่องเคียงนะคะ เป็นอาหารที่เป็นเครื่องเคียง เรามาดูอันแรกเลยค่ะ เมนูแรกนะคะ เมนูแรกก็จะเป็น Eight of Sides อันนี้เนี่ยก็คือ อันนี้น่าจะเป็นอาหารของเม็กซิกันนะคะ เขาเรียกซอสซ่านะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับเครื่อง เป็นคล้ายๆกับน้ำเป็นเครื่องจิ้มอะค่ะนะคะ กินกับแครกเกอร์นะคะ กินกับที่แผ่นกรอบๆนะคะ เป็นคล้ายๆกับเครื่องเคียงนะคะ เป็น snack ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเบคอนค่ะ เบคอน เขาก็เอาแบบกระทะเหล็กมาด้วยนะคะ ให้เห็นว่าเราทอดเบคอนในกระทะเหล็ก เมนูต่อมานะคะ อันนี้เป็นมีชื่อชัดเจนเลย Middle Eastern นะคะ ก็เป็นอาหารตะวันออกกลางค่ะ เป็นเครื่องจิ้มเหมือนกันนะคะ เป็นสไตล์แบบของตะวันออกกลางนะคะ อันนี้ทำจากถั่ว เขาเรียกว่าฮัมมุสค่ะ ฮัมมุส อันนี้เป็นอาหารสุขภาพ The Root Carrot นะคะ Refine อันนี้เป็นถั่วค่ะนะคะ เป็นคล้ายๆกับถั่วต้ม แล้วก็เอามาบดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทานกับทาโก้นะคะ เอาไปใส่ในทาโก้ The Green นะคะ The Green The Green ก็เป็นผักต้ม ผักเขียวนะคะ ผักต้ม ผักอบนะคะ สีเขียว The Seed อันนี้เป็น superfood ค่ะ อันนี้คือควินัวนะคะควินัวเป็นเมล็ดธัญพืชนะคะ อันนี้พืชตระกูลที่ คนชอบทานมากเพราะเป็นอาหารสุขภาพ อันนี้ก็เป็นอาหารสุขภาพอีกแล้วค่ะ Mini Tree นะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ Mini Tree อันนี้ เป็นต้นไม้สีเขียวๆนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะบรอกโคลี จำไม่ได้แล้ว พอนึกถึง Mini Tree นะคะบรอกโคลีค่ะบรอกโคลี อันนี้ Bronco Dip อันนี้เป็น dip ก็คือเป็นคล้ายๆกับเครื่องจิ้มเหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องจิ้มของคน น่าจะเป็นของ ภาษานี้น่าจะเป็นภาษาสเปนนะคะเขาเรียก queso blanco นะคะ เป็นชีสสีขาว blanco เป็นชีสสีขาว เอาชีสมาแล้วก็น่าจะมาทำเป็นน้ำจิ้ม เป็นเครื่องจิ้มนะคะ แล้วก็มีชิปอยู่ด้านข้างนะคะ ต่อมาเลยค่ะ The Case Iron เป็น อันนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าขนมปังข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นขนมปังข้าวโพดค่ะนะคะ เป็น original เลยก็คือคนที่เป็นเจ้าของสูตรจริงๆเนี่ยก็เป็น เจ้าของสูตรจริงๆเนี่ยเป็นคนอินเดียแดงที่อยู่ในอเมริกานะคะ อันนี้เป็น Page of Size แล้วค่ะ อันนี้เป็นถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นเมนูมันบดค่ะ มันบดนะคะ mashed potato นะคะ Queen of Size อันนี้ดิฉันชอบเพราะว่าเป็นสลัดผักนะคะ แล้วที่เห็นเนี่ยสายน้ำหลากสีเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น dressing ค่ะนะคะ dressing จะเลือกอะไรได้เลยนะคะ จะเอา dressing แบบไหนกับสลัดผักนะคะ สุดท้าย ของไพ่ชุดนี้ก็คือ King of Size เป็น เขาเรียกว่า โอ้โห mac cheese ค่ะ mac and cheese นะคะมักกะโรนีชีสเป็นอาหารสุดโปรดของคนอเมริกันทีเดียวนะคะ สังเกตได้ว่าอาหารแต่ละเมนูเนี่ยก็คือเป็นอาหารของคนอเมริกันที่ชอบทานนะคะ เพราะว่าคนเขียนเนี่ยเขาก็อยู่ที่อเมริกานะคะ เรามาดูเมนูขนมดีกว่าค่ะ sweet นะคะ เมนูขนมนะคะ เมนูแรกนะคะ เมนูแรกเนี่ยจริงๆ เมนูแรกคืออันนี้ค่ะ เมนูแรกเนี่ยเป็น chocolate bar ค่ะนะคะ chocolate bar chocolate bar ของหวานมาแล้วค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ อันที่สองเนี่ยเป็นเจลาโต้ เจลาโต้เป็นไอศครีมค่ะนะคะไอศครีมอิตาเลียนนะคะ เมนูที่ 3 The Scoop นะคะ เป็นไอศครีมโคนเนาะ เอาไอศครีมโคนเมนูที่ 4 ก็ยังเป็นไอศครีมอยู่นะคะ เป็นไอศครีมแบบ เหมือนกับป๊อปเหมือนรถขายไอศครีมนะคะ มีเสียงดนตรีตามรถมาแล้วก็ขายไอศครีมนะคะ อันนี้พอเมนูนี้มาเสร็จก็เป็นเมนูที่ 5 เลยนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโดนัท โดนัท <laughs> The Sweet Holy One คือจริงๆโดนัทเนี่ยความตลกของขนมโดนัทเนี่ยเขาวาดรถตำรวจด้วยนะคะ คนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูในหนังฮอลลีวูดจะเห็นว่าตำรวจที่อเมริกาเนี่ยชอบทานโดนัท ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะฮอลลีวูดก็ไม่รู้นะคะ โดนัทกับกาแฟนะคะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นขนมหวานอีกชนิดหนึ่งนะคะโดนัท อันนี้เป็น Danish pastry ค่ะนะคะ ก็เป็นขนมหวานที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ต่อมาเป็น strawberry shortcake ค่ะ โอ้ อร่อย strawberry shortcake ของโปรดค่ะ วิปครีมมาแล้วค่ะ วิปครีมนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ วิปครีม แล้วก็ต่อจากวิปครีมนะคะ ก็เป็นซันเดย์ค่ะ น่าจะเป็นช็อกโกแลตด้านข้างบน อยากจะบอกว่าช็อกโกแลตซันเดย์เหลือเกินนะคะ อันนี้เป็นไอศครีมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในธีมของไอศครีมอยู่แบบ split น่าจะเป็น banana split แหละนะคะ อันนี้ banana split ก็ยังเป็นไอศครีมอยู่นะคะ banana split คัพเค้กค่ะ ของโปรดนะคะคัพเค้กมีวิธีบอกเลยนะคะว่าทำยังไงถึงจะอร่อยดูสิคะมีวิธีการกินแบบอร่อยอร่อยด้วยนะคะคัพเค้กคุกกี้ค่ะ เป็น chocolate chip cookie นะคะเมนูต่อมานะคะ Queen แล้วค่ะ Queen of Sweet นะคะ อันนี้เป็นเค้กค่ะ เค้กวันเกิดมีเทียนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ King Apple Pie Apple Pie นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเมนูของหวานที่ยอดฮิต ติดบ้านทีเดียวเลยนะคะอ่ะชุดของหวาน The Sweet ผ่านไปแล้วค่ะนะคะ เรามาดูชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุดเครื่องดื่มค่ะ ในเมื่อเรามีของหวานแล้วเราก็ต้องมีน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มแรกก็คือเป็นน้ำดื่มที่ดีที่สุดก็คือ water นะคะ อันนี้เป็นน้ำดื่มแรกเลย Age of Drink นะคะ อันที่สองเนี่ย The Fountain อันนี้เป็นลักษณะคือเป็นน้ำโซดานะคะ น้ำที่เป็นน้ำอัดลมอะค่ะ เพราะว่า The Fountain เนี่ยมันคือเวลาเราไปที่ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเขาก็จะมี The Fountain ให้เราไปกดน้ำนะคะ ก็เป็นน้ำโซดา ต่อไปเป็นชาร้อนค่ะ ชาร้อนนะคะ มีนมให้แล้วก็มีน้ำตาลก้อนให้ด้วยนะคะ ชาร้อนนะคะ อันนี้ก็เป็น sweet tea อันนี้เป็นชาเย็น เป็น iced tea เนาะ เป็นชาเย็น แล้วก็โค้กขวด เขาเรียก The Classic เนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหาไม่ค่อยเจอละไอ้โค้กขวดเนี่ยนะคะ ต่อมาเป็นน้ำส้มค่ะ น้ำส้มนะคะน้ำส้ม เมนูต่อมานะคะอ่ะนมนะคะ อันนี้เป็นนม อันนี้ก็คืออัศวินเลยนะคะ อัศวินสีขาวก็คือนม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเหมือนกับน้ำโซดานะคะ อันนี้เป็นน้ำโซดา ต่อจากนั้นก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น milk อะค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลต แต่ว่าเป็นคล้ายๆกับ เป็นมิลเชคอันนี้เป็นมิลเชคนะคะ เป็นมิลเชค เสร็จแล้วมาถึงคนที่ชอบกาแฟแล้วค่ะ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ค่ะนะคะ เป็นเอสเปรสโซ่กาแฟเอสเปรสโซ่ แล้วก็ เบียร์สดค่ะคุณผู้ชม มีที่กดเบียร์สดด้วยนะคะ เบียร์สดนะคะ draft beer ต่อจากเบียร์แล้วก็เป็นวิสกี้แล้วค่ะ มีบาร์ด้วย แล้วก็มีช็อตวิสกี้ช็อตด้วยนะคะ แก้ววิสกี้นะคะ มาดู Queen of Drink ราชินีค่ะ ราชินี Queen of Drink นี่เป็นไวน์ค่ะ ไวน์แดง ไวน์ขาวนะคะ แล้วก็ ยังมีไวน์สีชมพูอยู่ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เครื่องดื่ม King of Drink เป็นกาแฟค่ะนะคะ คุณผู้ชมคะ สำรับนี้นะคะ Food Fortune เนี่ย นะคะ ก็ คนที่เขียนเนี่ยคุณจอร์จเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้สำรับนี้เนี่ยไป ใช้เพื่อการพยากรณ์หรือดวงชะตา แต่ว่ามีหลาย ๆ คนนะคะ มีหลาย ๆ คนนักพยากรณ์หลาย ๆ คนเนี่ยก็เอามาเป็น ส่วนประกอบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอ่านได้นะคะ คนเขียนก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจินตนาการนะคะของแต่ละคนนะคะว่าจะเอาไปใช้แบบไหนนะคะ ซึ่งดิฉันเห็นว่าไพ่สำรับนี้สนุกค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ เอามาเป็นสะสมได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปพยากรณ์ได้ แล้วก็เล่นแบบเล่นเกมได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นทายว่าเอออยากทานอะไรวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดค่ะ ซึ่งเรียกว่าน่ารักทีเดียวนะคะ วันนี้เนี่ย ปิด คลิปนี้ด้วยความหิวค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ